อ่าเองไม่เล่นกับพี่ได้นะพี่ตึงพี่เล่นพี่เล่นทุกเกมอะพี่ตึงหมด
Um
So, uh,
um hey dude, can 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 you say to him that
Yeah.
เล่นหมดอะ
o- o- over there that that talking yeah can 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 you say to him ขี้โม
งั้นมึงก็ปัญญาอ่อนนะดิฮีโร่อีกอ่ะ
Chemo.
มันมีน้อยอะไรวะ
กูว่ากูลง
เปรี้ยวเลยที่หนึ่ง
เพื่อน
วิ่งเปรี้ยว
ก็ต้องพี่ดิพี่ตึงสุดแล้วในโรงเรียนอ่ะพี่วิ่งโคตรเร็ว
เย็ดนักวิ่งลาว
มีแฟนกันยังวะพวกเองมีแฟนกันยัง
หลอกถามมาเนี่ย
พี่อ่ะมีแฟน พี่มีแฟนตั้งแต่อยู่ออนุบาลสองอ่ะ
โอ้
ใช่เหรอวะ
แฟนใครผู้หญิงผู้ชาย
แฟนพี่เลยพี่มีแฟนตั้งแต่อนุบาลสอง
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้ชายเปล่า
ไม่ไม่ตอนนี้พี่เลิกไปแล้วตอนเด็กๆอ่ะเขาเอานมมาให้พี่กินอ่ะนมกล่องอ่ะจนพี่อ้วกเลยอ่ะสาวมันเยอะเกินอ่ะเอามาให้แต่ละคนอ่ะ
เย็ดแม่
งง
เขาไม่อยากกินหรือเปล่าก็เลยให้พี่กิน
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่เขาชอบพี่นะ
โอ้โอ้อะไรอะไรมีแฟนหลายคนใครก็มีแฟนหลายคนกันผมบอกเลยตอนผมอยู่อนุบาลสองอ่ะผมเดินควงแขนกับครูแล้วจริง
ไอ้นี่ร่างแต่เด็กนะไอ้เฮียนี่ร่างไอ้เฮียนี่ร่างแต่เด็ก
ๆก็ไม่ได้ถาม
งง
ไม่ได้ถามนะงงงงนะ
เยี่ยเหมือนไอ้เหี้ยไก่เลยแม่ง
น้องๆเขาอยากรู้ครับพี่ได้เล่าให้ฟังโทษที
โทษทีนะครับเพื่อนผมมันขี้โม้ไปหน่อย
อ๋อไม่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 เป็นไรครับไม่เป็นไรครับซีกันซีกันซีกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สนิทกันสนิทกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวแบบถ้ายังไงอาการไม่ดีขึ้นเดี๋ยวพาส่งโรงพยาบาลนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
กูเข้าบ่อยด้วยโรงพยาบาลแบบมีเลือดมีหนองอะไรเงี้ยต่อยตีบ่อยด้วย
หนองในหรือเปล่า
ได้เลยเราพร้อมพร้อมมาสติสตังค์ไม่อยู่เดี๋ยวแบบพร้อมต่อยปัจจุบันเนี่ย
ขี้โมนะขี้โมนะจริงๆขี้โมนะ
ระวังแบบเป็นเหมือนคนปัจจุบัน
เสียงอะไรขี้โมขี้โม
ไอ้ไอ้ไอ้กัดหยุดเล่นดิหยุดเล่นดิปั่น
มันหาไม่เจอ
ไอ้มันหาเราไม่เจอ
เพื่อนตรงเนี้ยเปิดกระจกเพื่อน
ขี้ขี้โมนะขี้โมนะคนนั้นนะขี้
โมนะโมนะโมนะ
มึงทำอะไรอยู่บนหลังคาเนี่ย
ฮะมันอยู่บนราคาเหรอไอ้ประตูนั่นแหละคนหล่อเลย
ไม่เป็นครับ
พี่เองไม่เล่นกับพี่ได้นะพี่ตึงพี่เล่นพี่เล่นทุกเกมพี่ตึงหมด
Um
So, uh,
um hey dude can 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 you say to him that o- o- over there that that talking yeah can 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 you say to him ขี้โม
Yeah.
งั้นมึงก็ปัญญาอ่อนนะดิฮีโร่อีกอ่ะ
ขี้โม ใครขี้โม่เฮ้ยพูดอะไรวะฝรั่งไอ้ฝรั่งพูดอะไรอะ
Uh, like like that, bro. Like that.
Yeah, yeah, yeah.
I love, I love that.
ขี้โม่ no
It's, it's like like the liar.
Yeah, yeah, he is lying to.
He, he's a liar.
Yeah, yeah, he's a liar.
Uh, li liar, liar. Yeah, he's a liar. Kimo Kimo means Kimo mean liar.
No, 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 no ขี้โม่ใครพูดวะ
There we go.
Yeah, good job.
Yeah. Good job, bro.
Nice guy.
Love that.
You.
Love that.
I like the view. I like you cut
Um, do, um, do you know the word um หน้าหม้อหน้าหม้อ Can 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 you say to him?
Come on, come on.
Yeah.
Na Namo. You you say Namo.
No, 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 no.
Na Namo.
หน้าหม้อ
You say
Uh, he he's หน้าหม้อ
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Like like the guy have a lot of crush.
พูดที่อะไรเนี่ยพูดที่อะไรกันวะ
I'm going to try and speak to this guy. I
I
can't understand.
You say I ไปได้แมนดิไปหลัง
Uh, what the
I will slit your throat if you do not start talking in English.
He- he can't understand you.
ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องเลยหลังฟังไม่รู้เรื่องเลย
Calm down, bro.
The hell is this guy saying?
โอเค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  thank you teacher bye to you hello.
Hello. Uh,
Hello.
I can't. I can't understand the goddamn word this guy is.
โอเค thank you thank you โอเคโอเค thank you thank you.
This is quite. This is quite the pickle, you see. You see.
Yeah,
Wait for me, wait for me.
ไม่ได้ไม่ยังหนีไม่ได้เลย
ว่าไงลูกกระจอก
ฮะ
ไอ้เลิกจ็อกไปดิ
ไอ้นกเนี่ยเป็นไปหรือเปล่า
อื้อหือ
ไม่ใช่ลูกกระจอกนะเรียกให้ถูกโทษที
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
<laughs> เรียกอะไรลูกกระโปรงก็เปล่า
ให้เรียกอะไรอ่ะ ไม่ให้เรียกลูกกระจอกแล้วให้เรียกอะไรอ่ะ
เรียกหล่อเท่
โอ้โห
เรียกว่าเทอร์โบหล่อเท่
โอ้ไม่ได้อ่ะ มันคันปากอ่ะ
เออเสี่ยวอะพูดพูดแล้วคันปากว่ะ
มันคันปากตรงไหนวะ
พูดพูดแล้วแบบข้าวคั่วมันติดอ่ะ
เมา
ฮะจะด่าว่าหน้ากูลาบเหรอด่าว่าชื่อมันลาบเหรองง
เทอร์โบลูกกระจอก
bye bye นายเรียกเราว่านายเหรอ
มาคือ
เอ่อทุกคนครับขอขออนุญาตฝากเด็กใหม่เทอร์โบหน้าโง่ได้ไหมครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไหนเด็กใหม่
ใครเด็กใหม่
ไอเทอร์โบหน้าโง่ครับไอเทอร์โบหน้าโง่
ครับผมผมผมครับผมครับเด็กใหม่
ผมผมเองครับผมผมเองผมเอง
เพิ่งมาครับ
พวกพวกผมมาเล่นด้วยกัน
มาเล่นด้วยกันครับ ขออนุญาตฝากเด็กใหม่หน่อยนะครับ ผมจะไปอ่านมังงะแล้ว
ไม่ฝากครับผมไม่ใช่ครูครับ ไม่รับฝากอะไรทางนั้นละค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเป็นพี่กับน้องมาทำ
งานสดค่ะฮะ
ผมไม่ไหวแล้วว่ะพี่ ผมปวดหัวว่ะ